สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการต่อสายไฟนะครับของ DSP ของ Nakamichi นะครับเป็นรุ่น เอ่อ เอ็น ดี เอส หกหนึ่งสองศูนย์ นะครับ ก็สายไฟก็จะเสียบตรงนี้นะครับเข้าช่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่คู่มือนะครับมาดูที่คู่มือมันจะง่ายกว่านะครับที่หลักๆที่เราจะต้องใช้ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับก็คือตัวที่หนึ่งก็คือแบตสิบสองโวลต์นะครับตัวที่สองก็คือ ground นะครับนะครับตัวที่สามก็คือไฟรีโมทนะครับก็คือ เอ ซี ซี นะครับทีนี้มาดูที่ปลั๊กนะครับปลั๊กมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟมามัดหนึ่งเลยนะครับไฟที่เราจะต้องต่อนะครับก็จะมีอยู่นะครับสีเหลืองครับบนขวาเห็นไหมครับสีเหลืองบนขวานะครับก็คือไฟแบตนะครับจะติดกันก็คือตัวสีดำนะครับก็คือ ground นะครับที่เราจะต้องต่อและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสีแดงๆนะครับด้านล่างด้านล่างของไฟแบตนะครับก็คือสายรีโมทนะครับผมก็จะต่อแค่สามเส้นนะครับนี่ครับผมก็จะต่อแค่สามเส้นนี้นะครับนะครับสีเหลืองแบตสีดำ ground แล้วก็สีแดงเป็นรีโมทนะครับตัวอื่นนะครับไม่ได้ต่อนะครับมันจะเป็นมาให้เรามัดหนึ่งเลยนะครับแต่เราไม่ได้ต่ออะไรนะครับผมจะต่อแค่สามเส้นนะครับโอเคนะครับผมเสียบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูสายสัญญาณต่างๆยังไม่ได้เสียบนะครับยังไม่ได้ต่อนะครับเช็คแค่ระบบไฟนะครับที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับไฟจากแบตนะครับที่เข้ามาที่ตัวเครื่อง DSP ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับต่อเป็นฟิวส์นะครับนะครับของผมจะใส่ฟิวส์ไว้นะครับฟิวส์กระปุกนะครับประมาณสิบห้าแอมป์นะครับ <laughs> ประมาณสิบห้าแอมป์นะครับกันไว้นะครับนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดสวิตช์นะครับนะครับรีโมทนะครับอ่ามาแล้วนะครับเห็นไหมครับไฟติดแล้วเห็นไหมครับไฟด้านหลังก็ติดแล้วนะครับไฟเข้าแล้วเห็นไหมครับแค่นี้ครับนี่ไฟโลโก้ก็ติดแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมก็ทำสวิตช์ไฟรีโมทไว้ตรงนี้นะครับพอผมเอาสวิตช์ลงนะครับดูนะครับปึ๊บไฟก็จะดับไปนะครับเห็นไหมครับดับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มือใหม่นะครับที่อยากจะต่อนะครับเครื่องเล่นนะครับ DSP นะครับการต่อสายไฟนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ